และซึ่งตอนนี้คุณดูฮะอีก 10 นาทีนั้น วาเลนไทน์อัปเดตกำลังจะมาครับผมคนดูฮะซึ่งบอกเลยว่าเด็กๆโถส้วมดีใจมากคนดูเต้นกันละงมเลยนะฮะตอนนี้เต้นกันแบบยกใหญ่กันทีเดียวนะครับผมและซึ่งตอนนี้ก็ เราขอมาเต้นด้วยกันละกันนะคนดูเต้นรออีก10 นาทีครับผมตัวจริงใช่ไหมอ่ะใช่ครับน้องพี่เองพี่เองอีกไม่นานก็ใกล้อัปเดตแล้วคนดูฮะตื่นเต้นจัดเลยเด็กๆทุกคนก็ตื่นเต้นในนี้นะครับผมน่าสนใจมากๆก็เดี๋ยวเรามารอกันว่าอัปเดตรอบนี้นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณดูว่าหากมีตัวสุ่มใหม่แล้วก็ต้องเสีย Robux อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเพิ่งเสียไม่กี่วันต้องมาเสียพร้อมกันรอบ2กันนะครับผมและขอถามน้องๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมว่า วาเลนไทน์นี้ได้ช็อกโกแลตกันหรือเปล่าครับผมคนดูฮะหรือว่าแบบมีแฟนมีใครสารภาพรักก็สามารถคอมเมนต์กันได้ว่า work หรือไม่ work โอ้ตอนนี้ก็เรียบร้อยทุกคนดีใจตอนนี้อัปเดตเลยนะครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมโอ้มาแล้วคนดูฮะเป็น Valentine Day ที่บอกเลยว่าเป็นง่ายเขาบอกเป็นอีเวนต์สั้นๆเพราะไม่อยากจะอัปเดตเยอะนะครับผมเพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาไม่นานแต่ว่าขนาดไม่อัปเดตเยอะตัวละครก็ค่อนข้างจะเยอะมากคนดูกี่ตัววะนี่แต่ขอเดาเลยว่าคนดูฮะมีสุ่มแน่นอนเพราะมีในส่วนของหัวใจโอ้ยตกใจหมดเลยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร คนดูเหมือนจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นวาเลนไทน์แมนตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวฟาร์มหรือเปล่านี่ ตัวฟาร์มแน่เลยนะครับผมเฮ้ย โคตรน่ารักคุณดู อันนี้เป็นธนูแล้วก็เป็นคาถานะครับผมมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ายังไงเอาโอเคคนดูฮะกล่องสุ่มอีกแล้วซึ่งตามหาหัวใจน่าจะแบบว่าไปลงเล่นใช่ไหมถึงจะได้นะครับผมแน่นอน 7,500 Robux 1ได้ 10,000นะครับผมน่าสนใจนี่ <laughs> อันนี้น่าสนใจนะครับผม drop rate คือ 0.5% มึงน้อยจัดเลยแต่วันนี้ขอเบาก่อนละกันคนดูฮะสัก1,719 Robux ครับผม 2,000 หัวใจนะครับผมซึ่งได้ประมาณ10 กล่องขอดูรีวิวสัก3ตัวละกันนะฮะเพราะว่าตัวใหม่นั้นเรายังไม่รู้ว่าประมาณไหนครับผมฮะแบบว่าหรืออย่างนี้ดีกว่าคนดูฮะตอนเย็นเราก็มาสุ่มเพิ่มไหมคนดูทำ2คลิปเลยอีกคลิปนึงคือสุ่มหาตัวซึ่งกูไม่น่าจะได้หรอกคนนี้จริงๆตอนนี้คิดว่า10 กล่องนี้ไม่น่าจะได้ mythic นะครับผมอะมาลองทำการเปิดกล่องกันเลยครับผมและตอนนี้มีทั้งหมด10 กล่องครับผมกล่องแรกได้ตัวอะไร ขอเดาเลยว่า mythic แน่นอนหุ้ยกล่องสวยนะคนดูมาถึงได้ speaker เลย <laughs> ตัว speaker นะครับผมฮะเท่อยู่เป็น woman เหรอนี่ยังไงสีกล่องต่อมาขอครบทุกตัวได้ไหมแบบทีเดียวนะคลิปเดียวจบเดียว <laughs> ตัวซ้ำตัวซ้ำปึ๊บปึ๊บมาฮึบตัวฟาร์มตัวฟาร์มก็โอเคนะคุณได้รีวิวอยู่สวยน่ารักอยู่คุณดูใช่ไหมนูบคุงต่อเลยละกันมาฮึบ โอเคตัวฟาร์ม2นะครับผมอันนี้ไว้แจกได้อันนี้ไว้แจกผู้เล่นใหม่ได้นะครับผมเผื่อทำร้านค้ารับอะไรงี้โอ้โหตัวนี้ก็มาบ่อยเนาะคุณดูมาบ่อยจัดเลยน้องๆอยากได้หรือเปล่าอยากได้ก็ <laughs> หาให้ผมไม่เจอแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะส่งให้ถ้าเจอจะ trade ให้แล้วกันนะโอเคเขาดูฮะขอตัว legend ขอตัว legend ไม่ legend เหรอ ถามจริง โอ้โห ต่อครับผมมา ต่อมาฮึบ โอเคอุ้ยได้แล้วคนดู legend สวยเลยงั้นน่ะโอเคคนดูห้าได้ตัวฟาร์ม <laughs> แต่อยากเห็นตัวฟาร์มบอกดูแบบอัพเต็มเป็นยังไงอันนี้ผมชอบส่วนตัวเลยคนดูฮะตัวนี้ชอบส่วนตัวเลยตัว legend อัพตันแล้วก็คนดู 9,000 เลยคนตีทุก1วินาที DPS 9,000 my god นี่ก็แรงอยู่นะคนดูแรงอยู่ค่ะเทียบตัวอื่นก็2,500อะไรอย่างงี้คนดู <laughs> ตัวอื่นก็2,500อะไรอย่างงี้นะครับผมตัวฟาร์มได้เงินแค่600อีกเหรอคนดู <laughs> น้อยมากซานต้าทีเมนได้ตั้ง 2,000 อันนี้ได้แค่แบบ600ครับผมน้อยจัดเลยแต่ก็ต้องลองดูเผื่อมันจะ work ก็ได้คนดูแต่มันก็เป็น tier แบบว่าเป็น tier ธรรมดานะมันก็ไม่ได้จะคาดหวังอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมคุณดูฮะใช่ไหมแต่มาตัวอีเวนต์คุณดูฮะตัวอีเวนต์ย่อมดีกว่าตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นแล้วเรามาลอง test กันเลยคุณดูฮะแปะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย let's go คือเราต้องลงยังไงดีคุณดูฮะลงแบบ medium หรือ hard ดีกว่าคุณดู hard น่าจะพอได้อยู่ nightmare ไม่รู้ไปชัวร์นะครับผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ตัวอีเวนต์นะคนดูยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะงั้นเอา hard ก่อนละกันนะครับผมบอกว่าจะผ่านเนาะ hard อันดับแรกเลยเอาตัวนี้ก่อนละกันคนดูฮะ <laughs> ตัวที่แบบเราค่อนข้างจะใช้บ่อยคนดูตัวนี้เป็นตัวที่แบบแบกได้นะอันนี้ใช่ไหมคนดูแบกได้หรือผมควรตั้งตัวทำเงินก่อนวะคนดู เราต้องทำเงินก่อนหรือเปล่าใช่ไหมระหว่างมันเดินลืมแล้วลืมวิธีเล่นหมดแล้วคนดูไม่ได้เข้านาน โอเคแต่ว่ากีเลเซอร์ก็ฝากก่อนแล้วกันนะฝากแบกช่วงต้นเกมทีและต่อมาเรามาดูตัวฟาร์มกันเลยฟาร์มตังครับผมตั้งตัวนี้ให้คนดูไหมตั้งตัวนี้แล้วกันนะครับผมฮะโอเคอู้น่ารักคนดูดูดิเป็นแปลงผักน่ารักคาวอี้กำลังปลูกดอกไม้นะครับผมอันดับแรกขอตั้งทั้ง2ตัวก่อนละกันคุณดูฮะให้ได้เงินเยอะๆจะได้อัพหลายๆตัวนะครับผม คือเลข200เพื่ออัพเป็นเลเวล2ได้ไม่รู้ว่าเวลมันตันเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตันก็คือได้แค่600นะคนดูได้600นะฮะอันนี้อัพเพิ่มอีก50กลายเป็น100 income ต่อ wave แล้วก็ตอนนี้แปลงผักของเรานั้นมี2แปลงเลยนะครับผมคุณดูฮะขอเรารู้ว่ามันจะมีแค่4เลเวลหรือเปล่าใช่ไหมมันจะได้ครบ4อันพอดีนะครับผมเห็นไหม4แปลงน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่านะอันนี้ขอเดาในระหว่างที่เรากำลังรอเงินนะครับคุณดูฮะก็ ขอรีวิวตัวใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับผมฮะ ตัวใหม่ของเรานั้นเอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันคนดูฮะเท่ดี นี่เลย AOE ด้วยนะครับผมตัวนี้ อุ้ย มีเสียงด้วยมา เย้ มีเสียงด้วยนะครับผมต่อยเป็น footwork นะครับผมฮะเป็นนักมวยนั่นเองซึ่งก็คือต่อยข้างหน้าใช่ไหมฮะ วงในหรือวงนอกมัน AOE คนดูฮะมันมีวงในกับวงนอกนะครับผมขอเดาว่าวงในน่าจะ AOE ใช่ไหมคนดูฮะถ้าเกิดวงนอกก็คือใช้เสียงในการจู่โจมแต่ว่าวงในคือใช้หมัด footwork ในการต่อยนั่นเองครับผมฮะขาดอีก200เพื่ออัพเพิ่มเดี๋ยวขอตั้งฟาร์มอีกอันนึงก็แล้วกันนะจะได้เงินเยอะๆจะได้อัพตัวธนูด้วยอัพค่าต่อมาใช้200เดี๋ยวรออัพเงินก่อน ลองเงินอัพ200ปุ๊บ เข่าครับผมมีสนับเข่าเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับ damage ที่เพิ่มขึ้น260นะครับผมเพราะว่าแต่ยังต่อยเหมือนเดิมใช้เสียงกับการต่อยครับผมระยะคือ20ตีทุก 0.4 ตีไวนะนี่ตีไวนะตัวเวทถือว่าดีเลยคุณดูว่าสลับที่แบบสายต้นเกมอะไรพวกนี้นะครับผมผู้เล่นใหม่ก็เอามาทำกันได้นะนี้แจกได้นะคุณดูผู้เล่นใหม่เนี่ยแจกได้นะนี้ โอเคเรามาทำการอัพต่อเลยอันนี้อัพปุ๊บแปลงที่3มาแล้วนะครับผม สองคนช่วยกันทำแปลงหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็คือรอเก็บเกี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนฟาร์มนี้ตั้งสูงสุดได้5ตัวครับผมดูฮะก็6 5 30ก็3,000นะครับผมดูฮะ3,000ต่อ wave หากอัพตันนะก็ เยอะป่าวะคนดูมันก็ <laughs> ไม่เยอะนี่หว่า มันก็ไม่เยอะอะไรนี่หว่าคนดูพอเราอัพตันปุ๊บ damage 2ระยะ22ตีทุก 0.2 ก็หมัดรัวหมัดปีศาจคนดูฮะหมัดปีศาจเป็นไงล่ะ สวยๆไปเรียบร้อยสำหรับตัวนี้ครับผมแต่ผมขออัพเพิ่มกันโอเคเอาเหมือนจะเดาผิดคุณดูมีเลเวล5อีกนะครับผมตอนนี้คือ4แปลงสำเร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เอาว่ามีเลเวล5ต้องใช้เงิน 1,000 นะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวขอฟาร์มตังเพิ่มก่อนแล้วกันนะพี่บ่าวขอฟาร์มตังเพิ่มก่อนอึ๊บ นี่อัพเพิ่มแล้วกันนะครับผมจะ slow นิดนึง slow ขึ้นมาหน่อยตอนนี้ให้พี่บ่าวคนที่ต่อยก่อนแล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาในส่วนของตัวธนูของเรามาเพิ่มนะคนดูตัวธนูของเรามาเพิ่มแล้วกันเอาเงินมาแล้วคนดูฮะไหนๆก็ไหนแล้วคนดูอัพเต็มเลยอัพเต็มเลยเต็มเลย ฮึบมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผมครับโอ้โห my god น่ารักคนดูน่ารักมากดูดิ น่ารักจังเลยพอเราอัพเต็มดา income ก็600ต่อ wave นะครับผมมาแล้วก็กลายเป็นรูปแบบของหัวใจแล้วก็ดอกนะครับผมวาเลนไทน์คือสวยอ่ะคือหล่อเลยอ่ะคือน่ารักอ่ะอุ้ยเขาดูน่ารักเขาดูอัปเดตที่น่ารักมากดูดิ เป็น เนินหัวใจดอกกุหลาบนะครับผม <laughs> น่ารักจังเลยเอากูลืมรีวิวตัวเลยรีวิวตัวนึงเลย legendary นะครับผมไปขอรีวิวก่อนเดี๋ยวลืมวาเลนไทน์จะขาดไปได้ไงใช่ไหมก็ดูฮะคิวปิดมันต้องมีคิวปิดใช่ไหมล่ะงั้นจัดเลยก็แล้วกันก็ดูอึ๊บ โอเคตั้งเลยแล้วกันยิงธนูนะครับผมตัวนี้ อุ้ย อุ้ยฮอกอาย ยิงแบบเร็วมากระยะคือก็โอเคแต่น่าจะไม่ LE คนดูนะตีทีละตัวนะครับผมตัวนี้ เป็นแบบ legendary นะครับผมแต่ตีเยอะตีแรงนะใช้300ในการอัพเพิ่มเป็น damage 1,200ระยะ25ตีทุก 1.5 วินาทีครับผมฮะเริ่มมีสนับเข่าเข้ามาน่าจะเหมือนกับตรงนู้นเลยนะครับผมฮะในฟอร์มมันเนาะ เอาวะ เอาวะ my god อัพต่อให้ 2,000 ก็ดูฮะแต่ว่าเรามีพอดีอัพเลยแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะ ฮึบ กดเลยก็แล้วกันมาต่อไปคือ 4,000 ตอนนี้คือเป็นฟอร์มเทพแล้วมีการสั่นนิดนึงในการต่อสู้พวกเองมองไม่ทันหรอกว่าใส่ลูกธนูตอนไหนที่รู้ว่าคือไวครับผมอู้ stun ไม่เป็นไรด้วยคนดู stun ไม่เป็นไรด้วยนะครับผมเฮ้ยเอาดี <laughs> ไม่เป็นไรเลยเหรอ พี่เจ๋ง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 หรือมันหลับอยู่วะคนดูเอ็งตีหรือเอ็งหลับเนี่ย ตีหรือหลับคนดู 4,000 ในการอัพต่อใช่ไหมคนดูฮะแต่เราไปอัพ UTC ก่อนละกันเพราะว่า <laughs> มินดือจะไม่ไหวนะครับผมคนดูเผื่อจะไม่ไหวหน้านี้เอาละฮะคนดูฮะเงินมาพี่ขออัพเลยก็แล้วกันเรียบร้อย damage 9,000 ระยะ50โคตรไกล <laughs> โคตรไกลตีทุก1วินาทีครับผมถือว่า damage เยอะมากนะคนดู damage เยอะมากนะสำหรับตัว legendary นะครับผมแต่ว่าดูการยิงดูการยิงดูเทคนิคการยิงขอถ่ายปกคลิปก่อนละกันนะ เหมือนตัวนี้จะไม่โดน stun ด้วยเหรอคนดู เหมือนจะไม่โดน damage จากการ stun ด้วยเหรอก็โอเคนะอันนี้ก็โอเคนะตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลยหรือว่าเราเข้าใจผิดวะไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอาเราไหวเลยเนาะคนดูฮะแต่ว่าลง Nightmare ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ ถ้าลง Nightmare รู้ไหวหรือเปล่า เรียบร้อยได้มา 75 ครับผมฮะ เหมือนจะชนะแมตช์ได้ 25 แล้วก็ wave 50 ได้ 50 ต่อตาถือว่าโอเคนะคนดูถือว่าได้อยู่นะครับผม เรียบร้อยอุ้ยน่ารักจัง <laughs> ภาพโหลดน่ารักมาก แต่ว่าเหมือนว่าเรามองข้ามไปนะคนดูฮะเหมือนใน Discord เขาจะว่ามันมีตัวใหม่เข้ามาด้วยก็คือ Speaker Large TV Man ครับผมก็คือ ผมจะได้มันมีตัวที่เป็นทีวีอย่างเงี้ยตัวหนึ่งนะครับผมฮะแต่ว่า ผมเอาไม่มีแล้วเหรอ เขาบอกว่าเขาอัพจากEpic เป็น Legendary นะครับผมฮะในอัปเดตนี้เนาะ คนดูน่าจะขายหมดแล้วนะคนดูน่าจะขายแดกหมดแล้วนะครับผมซึ่งก็คือ legend ใหม่ตัวนี้นะครับผมคนดูฮะน่าว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าเรา <laughs> บูดวงก่อนเพื่อความแน่ใจขออนุญาตบูดวงก่อนแล้วกันนะครับผมมาทำการสุ่มกันเลยฮะ เอาตัวใหม่ไปรีวิวต่อเพิ่มนะครับผมสรุปแล้วอัปเดตวันนี้คือ 5 ตัวกันเดียวนะครับผมไหนว่าอัปเดตเล็กในคนดูอ้าว เซิร์ฟรีโอ้ได้มา 2 ตัวจาก 18,000เหลือ 12,000นี่ขนาดบูดวงแล้วนะคนดูยังเกลือขนาดนี้นะครับผมโอเคขออนุญาตใส่เลยก็แล้วกันนะฮะเฮ้ยเสื้อนี่มันคุ้นๆนี่เสื้อมันลายชุดนักเรียน icebarber ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเสื้อสวยเสื้อสวยมากน้องสาวพี่สวยสวยจัดเลย ใช้เลยโลโก้ icebarber ก็ดูฮะแม่ taste ดีอันนี้ taste ดีมากน้องสาวพี่ใส่นี่คือไม่คันนะก็ดูเสื้อคุณภาพดีนะ cotton 100นะเนี่ยพี่ลง600ไหมไว้ก่อนเลยน้องค่อยลงนะ600ค่อยลงนะพี่ให้เลยน้องเสื้อ ตัวใหม่2ตัว3ตัวนะครับผมฮะโอเคอ่ะตัวนี้ตัวแล้วกันนะครับผม โอเค เรียบร้อยซ้ำหมด3ตัวนะครับผมมันลกยกเป็น legend ที่เป็นตัวคิวปิดนะครับผมอ่ะพี่ trade ให้เลย เองใส่เสื้อพี่เท่ากับเองเป็น FC พี่สวยน้องสาวพี่เอาไปเลย เอาไปพี่ให้เรียบร้อยอายุโอเคแม่แค่ใส่เสื้อเราก็ได้ตัวละครเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรีวิวส่วนของตัว legend ใหม่กันนะครับผมค่าเรียกถือว่าแพงใช้ได้คนละ500กันทีเดียว แต่ขอskip ก่อนแล้วกัน อันนี้คือผมเล่นแบบธรรมดาแล้วก็ easy ก็คือ 20 wave นะครับผมเพราะว่าเน้นรีวิวไวเนาะมา ตั้งเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บ ตรงนี้เลย เหมือนเป็นการโจมตีคือใช้ในส่วนของ ลำโพงไหมเขาดูใช้ลำโพงหรือแสงหน้าจอเมื่อใช้แสงในการจู่โจมแต่ตัวรอบก่อนมันเป็นทีวีไม่ใช่เหรอคนดู แต่รอบนี้เป็นกลายเป็น speaker หรือมันอัปเดตใหม่ในตอนใหม่วะอันนี้ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะแต่เห็น spoil มาว่ามีตัวหนึ่งตายอ่ะใช่ไหมคนดูที่มันใส่สูทสีแดงดำอ่ะไอ้ Dark Speaker Man ไหมใช่ไหมคนดูเด็กๆร้องไห้กันละงมกูดูว่า Dark Speaker Man ตาย <laughs> แม่เข้าใจได้แหละแบบหลายๆคนอาจจะผูกพันกับตัวนั้นนะครับผมว่ามันก็เท่นะผมว่าไอ้ตัว Dark Speaker Man มันก็เท่อยู่นะครับผมสูทสีแดงดำอ่ะเท่จัดเลยโอ้โหอัพแพงมากอัพ1,000 damage เพิ่มมาแค่400คนเดียว โคตรโสกังแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูเผื่อแบบว่าน่าจะเทพนะครับผมปึ๊บ อัพเลย damage เป็น500คุณดูฮะระยะ20ตีทุก 0.5 มีเสียงด้วยคุณดูฮะ เป็นเสียงของลำโพงนะครับผม วงนอกจะเป็นลำโพงตีสูงในก็คือใช้แสงจากหน้าจอตีใช่ไหมฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะพออัพตัน damage 600ตีทุก0.2แล้วก็ระยะ25ครับผมก็ไม่ได้กว้างนะคุณดูตีแค่นั้นเลยคุณดูฮะมันก็ไม่ได้โหดใช่ไหมคุณดูฮะหากเทียบกับ ไอตัว legend แบบ tier เดียวกันนะครับผมก็คือไอตัวคิวปิดเมื่อกี้ที่เรารีวิวตอนแรกก็คิวปิดแม่งดีกว่าแบบเยอะมากครับผมฮะใช่ไหมคุณดูเรียบร้อยผมจบ20 wave นะฮะได้มาทั้งหมด30นะครับผมไวมากได้มาตั้ง30อันเลยทีเดียวนะครับผมไวมากเลยเหมือนว่าหัวใจจะได้เยอะขึ้นถ้าเกิดความยากมากขึ้นถ้าเกิดเป็นลงอินก็ ประมาณ10 wave นะครับผมจะได้1รอบโอ้ก็เยอะนะคนดูเขาเล่นกันเป็น100 wave ใช่ไหมคนดูฮะจบตากันน่าจะแบบว่าจุกๆนะคนดูใช่ไหมจุกๆกันทีเดียวนะครับผมส่วนตัวนี้น่าสนใจมากคนดูฮะมันสามารถฮิวป้อมได้คนดูเห็นไหม heal ก็คือสามารถฮิวป้อมได้ทุก wave นะครับผมฮะตี splash ด้วยเป็นตัวแรกเลยไหมคนดูที่สามารถฮิวป้อมได้อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมใช่เพราะว่าคนดูฮะ หรือว่าไอเชฟป่ะเชฟก็ฮิวได้ป่ะคนดูไม่แน่ใจไม่เคยได้ตัวเชฟด้วยก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะคนดูฮะถ้าเกิด เชฟสามารถฮิวได้อันนี้ไม่รู้ว่า <laughs> เหมือนแบบแม่งๆว่ามันน่าจะมีสักตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมสุ่ม 7,500 Robux ก็คอมเมนต์ไว้ละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปละบาย